ทำให้เราเล่นจังหวะการสวนกลับหรือว่าเล่นจังหวะการต่อบอลไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับหาช่องการทำประตูทำเกมรุกเนี่ยได้ดีขึ้น อันนี้คือเรื่องที่ดีนะหมดแล้วบางทีแบบยืนมองหน้ากันเฉยเลยบอลอยู่ตรงเนี้ยทั้งที่แบบแย่งบอลใครไวใครได้ว่าในชีวิตจริงเนี่ยบอลอยู่ข้างหน้ายืนจ้องหน้าอย่ามองตาได้ไหมเธอ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้เวลาสักทีนะครับผมจะมาบ่นไม่ใช่ <laughs> จะมาบรรยายจะมาสรุปรวบรวมแล้วกันใช้คำนี้นะครับผมเกี่ยวกับการอัปเดต patch 4.3.4.0 นะครับผมในมุมมองของ gameplay นะ gameplay นะคลิปนี้เน้น gameplay นะครับ gameplay ก็คือการเล่นนะครับผมเล่นสนุกไหมอะไรยังไง ซึ่งเป็นหัวใจหลักของตัวเกมเลยนะครับเรื่องนักเตะเรื่องแพ็คเรื่องกิจกรรมเรื่องอีเวนต์อาจจะเป็นเรื่องรองแต่ gameplay เนี่ยเล่นสนุกเล่นมันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาสรุปให้ชมกันนะครับในแต่ละมุมมองนะครับทั้งมุมมองที่เกมเขาประกาศไว้ว่าปรับอะไรบ้างนะครับผมมุมมองของผู้เล่นทั่วๆไปและมุมมองของผมเองนะครับผมอันไหนที่มันคิดว่าดีขึ้นอันไหนที่คิดว่ามันแย่ลงเดี๋ยวผมจะรวบรวมสรุปให้นะครับผมก่อนอื่นนะครับพาทุกคนไปดูประกาศก่อนจริงๆเขามีประกาศทุกครั้งนะครับว่าจะมีการปรับ gameplay อะไรบ้างนะครับผมนี่อันนี้ feature ใช่ปะ feature เพิ่มฟังก์ชันนู่นนี่นั่นนะครับนี่ gameplay fix นะครับมีปรับเยอะมากปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะมาทำคลิปพูดอธิบายเกี่ยวกับ gameplay ที่ปรับไปทีละข้อทีละข้อแปลให้ฟังทีละข้อทีละข้อทั้งหมดเลยนะครับผมและบางทีมันมีคลิปประกอบให้เราด้วยนะครับเราก็จะเข้าใจง่ายใช่ปะแต่พักหลังเขาไม่ค่อยทำคลิปให้เราดูนะครับก็เลยมันมีแค่ตัวหนังสือซึ่งพอเราอ่านเราทำความเข้าใจสิ่งที่เขาประกาศไปแล้วเนี่ยว่ามีปรับเรื่องอะไรบ้างนะครับพอเอาเข้าจริงๆนะครับไปเล่นจริงๆมันอีกแบบหนึ่งอ่ะอารมณ์ที่บอกว่าเฮ้ยไหนว่าคุณจะปรับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยทำไมมันรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ได้ปรับนะครับผมก็เลยพักหลังนี่ผมก็เลยไม่ได้มาทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเนื้อหาตรงนี้เยอะนักนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะปล่อยเนื้อหาตรงนี้ออกมาหลังจากที่เกมเปิดเซิร์ฟแล้วนะครับผมอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับเขาก็บอกว่ามีการปรับเนี่ยเรื่องของเลี้ยงบอลเรื่องของการดักบอลเรื่องของการจ่ายบอลนะครับผมคือเอาง่ายๆจะทำให้ดีขึ้นนะเรื่องของการจบสกอร์การยิงนะฮะลูกเตะการอะไรพวกต่างๆนานานะฮะปรับเยอะมากนะครับเอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงรายละเอียดแล้วกันนะครับผมเราเอาพูดถึงความรู้สึกจากหลายๆคนที่ได้เล่นนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็เลยโพสต์สอบถามในบนหน้าเพจ bomzaghi4 ไว้นะครับเมื่อตอนเช้านะครับว่าความรู้สึกนะครับหลังจากที่ได้เล่น patch ใหม่นี้เนี่ยเอาเฉพาะ gameplay เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในความรู้สึกนะครับชอบหรือไม่ชอบนะครับผมชอบแบบไหนเพราะอะไรนะครับก็มีหลายคนนะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะมากจริงๆนะครับผมโดยรวมนะครับก็ ถ้าเอาโดยรวมนะครับส่วนใหญ่ที่ชอบเนี่ยก็คือชอบฟังก์ชันที่มันเพิ่มเข้ามานะครับเช่นเรื่องของหลักๆเลยนะที่ชอบกันที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการปรับตำแหน่งได้เองนะครับผมสามารถปรับตำแหน่งนักเตะได้อิสระนะครับอันนั้นอ่ะหลายคนชอบมากๆนะครับผมแต่ก็จะมีโหมดบ่นบ้างนะครับในเรื่องของโค้ชนะครับผมโค้ชที่แบบว่าผมไม่ถนัดสไตล์ position game นะครับผมอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องของฟังก์ชันเกมที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ในคลิปนี้นะเราเน้นที่ gameplay นะครับถ้าเอาเฉพาะ gameplay นะครับผมบอกเลยว่า ความรู้สึกด้านลบดูเหมือนว่าจะมีมากกว่าด้านบวกนะครับผม <laughs> จากความคิดเห็นของทุกๆคนที่ได้แสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้นะครับรวมถึงในคอมเมนต์ในคลิปอื่นๆที่ผมลงคลิปไปเนี่ยผมก็ได้จดจำผมอ่านนะผมอ่านคลิปผมอ่านคอมเมนต์บ่อยมากนะครับผมแล้วก็เก็บรวบรวมไว้นะครับเพื่อเอามาพูดในคลิปต่อๆไปนะครับหรือเพื่อปรับปรุงต่างๆนานาสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้แบบอิสระแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์ด้วยกันด้วยความสุภาพนะครับผมเสมอมานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมรวบรวมให้ครับว่าสิ่งที่ดีขึ้นกับสิ่งที่แย่ลงเนี่ยในความรู้สึกของทุกๆคนที่ได้แสดงความคิดเห็นกันมาแล้วก็รวมถึงผมด้วยเนี่ยสอดแทรกเข้าไปเนี่ยมีอะไรบ้างครับไปดูกันก่อนอื่นนะครับต้องขออภัยสำหรับคลิปประกอบนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำมาเป็นช็อตๆทำมาเป็นจังหวะจังหวะในสิ่งที่กำลังพูดถึงนะครับผมให้เข้าใจภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าจังหวะที่เราเจอเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่เราหงุดหงิดอยู่แล้วไม่ทันมาโอ้ไม่ได้ทันมารวบรวมอัดคลิปให้ไงบางทีมันเจอเหตุการณ์ที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับผมมันก็เลยเก็บเป็นสะสมความรู้สึกไว้นะครับส่วนคลิปประกอบด้านหลังเนี่ยก็อาจจะเป็นไฮจังหวะการเล่นเต็มแมตช์นะครับผมให้ดูประกอบกันแก้เหงากันว่างไปแล้วกันนะครับ เอาสิ่งที่ดีขึ้นก่อนนะครับเรื่องที่ดีๆนะครับที่หลายคนมีความรู้สึกดีๆนะครับผมแยกเป็นข้อๆนะครับเรื่องแรกอันนั้นเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะถ้าพูดถึงการปรับตำแหน่งได้เองอะไรพวกนี้เป็นเรื่องของฟังก์ชันไม่ใช่ gameplay นะครับอันนั้นหลายคนชอบอยู่แล้วนะครับแต่เราเอาถ้า gameplay เนี่ยอันแรกเลยนะครับก็คือหลักฟิสิกส์ของลูกบอลครับถ้าเกิดใครยังจำได้นะครับผมตอนอัปเดตเป็น eFootball ช่วงแรกๆเนี่ยจังหวะบอลเด้งนะจังหวะบอลเด้งเหมือนลูกปิงปองเลยนะดังป๊อกแป๊กบอลเด้งแบบบอลมาโดนตัวนักเตะแล้วเด้งเป็นลูกปิงปองแล้วปุ้งนะครับผมหรือว่าจ่ายแล้วบอลหน่วงเป็นลูกเหล็กเลยนะอันนั้นช่วงแรกนะครับผมดูเหมือนว่า patch นี้เนี่ยจะดีขึ้นนะครับไม่ได้หมายความว่าสมจริงแล้วนะไม่ได้หมายความว่ามันยังไม่เด้งนะครับมันไม่เด้งแล้วนะครับแต่มันเหมือนจะมีความหลากหลายขึ้นนะมีมิติมากขึ้นนะครับไม่ได้แบบเด้งปุ๊บนะครับบางทีนักเตะอยู่ใกล้ๆกันแล้วบอลเด้งตุ๊ดๆเป็นลูกปิงปองเลยเป็นลูกเทนนิสเลยนะครับผมเหมือนจะไม่ค่อยเห็นจังหวะแบบนั้นแล้วนะครับอาจจะเด้งแล้วแบบแค่จังหวะเดียวไม่ได้เด้งเบิ้ลเกินไปแต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับแต่มันดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ใช่จุดที่น่าพอใจน่าจะปรับตรงนี้ด้วยนะแต่ดีขึ้นดีขึ้นต่อมานะครับผมสาย press นะครับหรือคนที่เล่นปุ่มบังคับแบบเลือกเป็นแบบ pressure นะครับมันจะมีแบบ pressure กับแบบ standard ใช่ปะแบบ standard คือเน้นปุ่ม match up กดดักบอลนะครับผมถ้าใครเล่นสาย pressure ครับสายกดไล่บอลมากกว่าเน้นดักบอลนะครับผมดูเหมือนว่าจะชอบ gameplay patch นี้มากกว่านะเหมือนจะได้เปรียบนะครับผมคนที่ชอบเล่นแบบ pressure วิ่งเข้าหาบอลวิ่งปีเข้าหาบอลเพื่อแย่งบอลกลับมาให้ไวที่สุดนะครับเหมือนว่าจะได้เปรียบนะครับผมอันนี้คือเอาผมพูดแบบภาพรวมนะส่วนใหญ่ที่แสดงความคิดเห็นกันนะครับผมเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวจะพูดในอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของ Match Up สิ่งที่มันแย่ลงนะครับก็คือ Match Up เนี่ยเหมือนจะถูก nerf ด้วยนิดๆนะครับเดี๋ยวพูดในลำดับถัดไปนะครับเอาเรื่องที่ดีก่อนนะครับก็คือเนี่ยเข้าบอลนะครับผมเหมือนจิ้มบอลได้ดีขึ้นนะเข้าบอลถึงบอลไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะอันต่อมานะครับก็คือเรื่องของ play style นะครับของนักเตะประเภท classic number 10 นะครับผมมีการปรับ AI การเคลื่อนที่ผมทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับผมก็ทำให้น่าเล่นขึ้นสำหรับนักเตะสไตล์ classic number 10 นะครับนี่ก็เป็น เรื่องที่เกี่ยวกับ gameplay เหมือนกันนะAI ของ gameplay ก็ส่งผลเหมือนกันทำให้เราน่าเล่นมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มันจะคล้ายๆมันจะมีผลกับนักเตะสไตล์อื่นด้วยนะจากความรู้สึกผมนะฮะก็คือดูเหมือนว่านักเตะสไตล์อื่นก็จะมีจังหวะการวิ่งขึ้นหน้าบ่อยขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับเหมือนเติมเกมรุกบ่อยขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับไม่ว่าเราจะเล่นสไตล์ possession game นะครับผมก็เหมือนมีจังหวะเดินขึ้นหน้าบ่อยขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะเรื่องที่ดีนะทำให้เราเล่นจังหวะการสวนกลับหรือว่าเล่นจังหวะการต่อบอลไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับหาช่องการทำประตูทำเกมรุกเนี่ยได้ดีขึ้น อันนี้คือเรื่องที่ดีนะหมดแล้ว <laughs> ใครมีเรื่องที่ดีมากมากกว่าสิ่งที่ผมพูดนะเอาเรื่องของ gameplay อย่างเดียวนะครับคอมเมนต์เพิ่มเติมหน่อยนะครับผมอาจจะพูดไม่หมดในทุกมุมมองนะครับผมเอาเฉพาะ gameplay นะก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับแต่ถ้าที่ผมรวบรวมมาแล้วก็ความรู้สึกผมนะครับผมในสิ่งที่ปรับดีขึ้นเนี่ยก็มีแค่นี้นะฮะสำหรับ gameplay นะครับผม <laughs> ต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่คิดว่าไม่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอ่ะเอาตรงๆเลยคือเหมือนจะแย่ลงนะครับจากความรู้สึกของทุกๆคนที่ได้รวบรวมกันเข้ามาที่ผมได้รวบรวมให้นะครับผมรวมถึงความรู้สึกของผมเองเสริมเข้าไปเนี่ยมีหลายเรื่องเลยนะครับผมอันแรกนะครับที่รู้สึกว่าแย่ลงนะฮะก็คือเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะเรื่องของ Match Up นะครับเรื่องของเกมรับนะครับภาพรวมคือดูเหมือนว่า patch นี้จะทำให้เราเล่นเกมรับนะครับผมยากขึ้นนะครับทั้งที่ในประกาศนะครับผมในประกาศที่บอกว่าจะปรับอะไรบ้างอ่ะก็มีข้อหนึ่งที่เขาบอกว่าจะปรับเกมรับเนี่ยให้นักเตะฉลาดขึ้นนะให้นักเตะปฏิกิริยาต่อลูกบอลมันดีขึ้นแต่ความรู้สึกพอเราเล่นแล้วรู้สึกว่าเกมรับมันจะเล่นยากขึ้นนะครับโดนแทงทะลุช่องง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะใครเล่นสาย match up ผมว่าหลักๆเลยน่าจะมาจากเพราะส่วนใหญ่เล่นสาย match up กันเพราะมันกดง่ายนะสาย pressure บางทีแบบเข้าพรวดอะไรเงี้ย match up คือรอดักบอลนะครับเหมือนปุ่ม match up ฟังก์ชัน match up เนี่ยจะถูก nerf ลงหน่อยหนึ่งด้วยนะครับจังหวะการรอดักบอลเหมือนยึกยึกยักยักรอถอยหลังแล้วก็ไม่ค่อยจิ้มบอลอ่ะใครที่เล่น match up น่าจะสังเกตนะว่าจิ้มบอลน้อยลงนะครับผมคืออัปเดตเมื่อก่อนเนี่ย match up นี่คือโคตรเทพขาอย่างกับจอมมารบูนะดักบอลได้หมดเลย แต่เหมือนพออัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมไอ้ปุ่ม match up เนี่ยเหมือนจะโดน nerf ลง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 เรื่อยๆนะฮะผมยังไม่ค่อยเห็น patch ไหนที่แบบว่าปุ่ม match up มันดีขึ้นน่ะแบบดักบอลที่ดีขึ้นนะครับผมมันดีตอนแรกๆเลยนะฮะตอนเปิดตัว eFootball แรกๆพอสักพักนึง เอ้ยสักพักปุ่ม match up อาจจะไม่มีแล้วป่ะเอาออกไปเลยออกไปเถอะ <laughs> ผมเห็นด้วยกดหนึ่ง <laughs> แล้วก็ประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับมันส่งผลเกี่ยวกับการเล่นเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับ gameplay แต่มันก็ส่งผลกับ gameplay เลยนะครับก็คือมันหน่วงครับเกมหน่วงนะครับอันนี้จะเป็นที่ปัญหาเซิร์ฟเวอร์คือถ้าจะให้ย้อนเนี่ยคือเกมนี้เนี่ยใช้ระบบ peer to peer เนี่ย player to player นะครับก็คือใช้สัญญาณเน็ตของคน 2 คนที่เล่นเจอกันนะเอามาเจอใช้สัญญาณเน็ตคู่นั้นมาเจอกันไม่ได้มีแบบเซิร์ฟเวอร์กลางเหมือนเกมบางเกมที่เขามีเซิร์ฟเวอร์กลางแล้วทุกคนจะมาใช้เซิร์ฟเวอร์กลางนะครับใครหน่วงก็หน่วงไปคนเดียวนะครับใคร lag ก็ lag ไปคนเดียวนะครับผมแต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่แบบนั้นเกมนี้ไม่ได้เวลาเจอกันไม่ได้ใช้เซิร์ฟเวอร์กลางนะครับผมก็มาเจอกันแบบเนี้ย player to player สมมติว่าไอคนนี้หน่วงไอคนเนี้ยเน็ตโคตรดีเลยแต่ไอคนนี้หน่วงนะครับโอ้ยเน็ตผมหน่วงแต่คนนี้เน็ตโคตรแรงเลยนะครับแต่เวลา มันมาเจอกันอ่ะมันต้องมาหารครึ่งนะครับมันต้องมาเจอกันครึ่งทางทำให้พากันหน่วงไปด้วยนะครับคือคนเน็ตไม่ดีก็ทำให้คนเน็ตดีเนี่ยหน่วงไปด้วยนะครับไม่ใช่หน่วงคนเดียวไงนั่นแหละนั่นคือมันเป็นแบบระบบใหญ่อะครับถ้าจะแก้เนี่ยต้องแก้ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผมต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างของเซิร์ฟเวอร์ให้เป็นแบบเป็นเซิร์ฟเวอร์กลางนะครับทำให้มันส่งผลต่อ gameplay เป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าเกิดเราไปเจอคนเน็ตไม่ดีหรือไปเจอเกมหน่วงๆนะครับเราเล่นไม่ออกครับผมไม่ว่า gameplay จะดีแค่ไหนนะครับผมถ้าไปเจอเกมหน่วงๆเนี่ยเราหงุดหงิดแล้วเล่นไม่ออกนะครับผมโดยเฉพาะจังหวะครองบอลมันจะช้าไปหมดนะครับครองบอลจับบอลจะส่งชิ่งแล้วก็จับหนึ่งจังหวะก่อนส่งทำอะไรดูช้าไปหมดนะครับนั่นคือปัญหาหลักๆเนี่ยมาจากเซิร์ฟเวอร์มันหน่วงนะครับโดยเฉพาะอัปเดตช่วงแรกๆในคนเข้าไปเล่นเยอะนะครับคนเน็ตไม่ดีก็เข้าไปเล่นเยอะ <laughs> ก็ใช้เน็ตดีๆเล่นกันแล้วกันนะครับจะได้เจอแต่เกมลื่นๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมพอเจอเกมที่มันไม่หน่วงนะครับผมยกตัวอย่างถ้าไปเจอเกมออนไลน์นะเล่นออนไลน์นะแมตช์ออนไลน์ลง rank หรือเล่นอีเวนต์ต่างๆเล่นกับคนนะครับผมเกมออนไลน์เนี่ยถ้าไปเจอเกมที่มันไม่หน่วงอย่างผมเล่นกับลูกชายเนี่ยเล่นด้วยกันนะครับผมก็ใช้เน็ตแรงๆเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยไม่หน่วงเล่นด้วยกันลื่นๆเลยล็อกหลบอะไรสบายนะครับผมถึงแม้ว่าเกมที่มันไม่หน่วงนะครับหรือแม้ก็เล่นกับบอทก็ตามเนี่ยมันก็มีจังหวะที่เรารู้สึกว่าปฏิกิริยาของบอทปฏิกิริยาของนักเตะเนี่ยมันช้านะครับมันช้ากว่าเดิมหน่อยนึงบางทีแบบยืนมองหน้ากันเฉยเลยบอลอยู่ตรงเนี้ยทั้งที่แบบแย่งบอลใครไวใครได้บ้างในชีวิตจริงเนี่ยบอลอยู่ข้างหน้ายืนจ้องหน้าอย่ามองตาได้ไหมเธอเนี่ยมันช้าไปหมดนะครับบางทีจะทำชิ่งก็ยังจับบอลอยู่ครึ่งจังหวะเสี้ยวจังหวะนะครับเวลาจะล็อกจะเลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องคุณต้องจินตนาการไปข้างหน้าว่าจังหวะต่อไปต้องทำอะไรต่ออ่ะคือมันต้องใช้เวลาฝึกฝนพอสมควรนะครับผมในการที่จะเข้าใจจังหวะต่อไปว่าเราจะต้องทำอะไรเราต้องคาดคะเนล่วงหน้านะครับนั่นคือทำให้มันเล่นแล้วมันดูยากไปหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของการเลี้ยงบอลครับเลี้ยงบอลนะครับคือเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยอันนี้ผมเจอมากับตัวอันนี้ผมรู้สึกส่วนตัวเป็นหลักเลยนะครับก็คือว่ารู้สึกมันจะเลี้ยงบอลยากขึ้นนะครับครองบอลได้ยากขึ้นส่วนหนึ่งมาจากว่าอาจจะไปเจอแมตช์ที่หน่วงด้วยนะครับแต่ถึงแม้แมตช์ที่ไม่หน่วงก็รู้สึกว่าครองบอลยากกว่าเดิมหน่อยนึงนะแต่ไม่เยอะนะแต่ไม่เยอะแต่หน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าเหมือนหลักฟิสิกส์บอลมันเป็นดาบสองคมอ่ะเมื่อกี้ผมบอกว่าหลักฟิสิกส์บอลมันดีขึ้นใช่ป่ะมันสมจริงขึ้นแต่มันกลายเป็นว่าอีกมุมนึงเนี่ยอีกคมนึงกลายเป็นว่ามันสมจริงเกินไปหรือเปล่าคือส่งไปแล้วส่งบอลไปบางทีจับบอลลั่นเงี้ยจับบอลยาวจับบอลไม่อยู่จับบอลลั่นจับบอลไม่ได้นะครับนักเตะระดับโลกจับบอลไม่ได้บอลออกข้างสนามบอลหลุดเท้าง่ายขึ้นน่ะ นักเตะที่ครองบอลติดเท้าติดเท้าติดเท้าเนี่ยคือก็ยังมีหลุดเท้าอ่ะผมรู้สึกว่าผมล็อกผมเลี้ยงยากมากนะครับยากกว่าเดิมนะครับอันนี้คือบ่นเลยยากกว่าเดิมนะครับบางทีเราเล่นแล้วหงุดหงิดอะไรวะโอ้ยเมสซี่นะเว้ยเวสลีย์ชไนเดอร์ที่ครองบอลดีๆเมื่อก่อนนี่ทำไมหลุดเท้าง่ายวะจะล็อกเลี้ยงจะเปลี่ยนทิศทางบอลบางทีมันหลุดเท้าอ่ะเราทำให้เราหงุดหงิดนะครับเรื่องที่แย่ลงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับบอลกับเท้าเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นปัญหามากนะครับบางที นักเตะจับบอลยาวด้วยนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือนักเตะจับบอลยาวนะครับAI
エムバッペ、この試合アシストを記録しています。
เนี่ยบางทีวิ่งพรวดพลาดมานะวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้จากนอกมุมกล้องนะวิ่งมาจับบอลปุ๊บนู่น
ネイマールから大きくサイドチェンジ。
speed ไปนู่นเบรกไม่อยู่บอลออกข้างบอลออกหลังเสียเตะมุมอีกมันจะวิ่งรีบไปไหนก็ไม่รู้บางทีแบบเราไม่ได้บังคับนะจับหรือเราบังคับก็ตามบางทีวิ่งมาหาบอลแล้วพรวดออกนอกสนามไปเบรกไม่อยู่ก้าวขายาวเกินไป
試合終了。3 対0。バルセロナ、この対応で勝利です。常にこのゲームはマンオブザマッチの候補になるでしょう。
และประกอบกับเกมมันหน่วงด้วยอะไรด้วยโอ้โหปัจจัยหลายๆอย่างมันลุมเร้าเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่ามันแย่ลงนะครับแล้วก็มีหลายๆจังหวะเนี่ยพวกเนี้ยพอเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นนะ AI พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันวิ่งชนกันอีลุงตุงนังหมดอะ
活躍でした。ゲームです。今夜の現地時間は東京は晴れ、コンディション良好の中迎えるゲームです。このゲームの解説はおなじみサッカー元日本
วิ่งชนกันละเลระนาดมั่วไปหมด
北澤豪さんです。
<laughs> อันนี้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะครับไม่มีแบบโลกสวยไม่มีอะไรเอาตรงๆเอาตามความรู้สึกผมแล้วก็ความรู้สึกที่หลายๆคนที่คอมเมนต์นะครับผมรู้สึกจังหวะ AI มันแปลกๆนะมันฉลาดน้อยลงนะครับ
どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずファーストハーフ見ていきましょう。バイエルンミュンヘン対バルセロナ。
วิ่งชนกันทำไมก็ไม่รู้บางทีจะเข้าบอลเนี่ยก็ต้องเอาก้นเข้าปั๊บแล้วก็ต้องไปลุ้นเดี๋ยวว่าบอลจะกระดอนไปทางไหนอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดตอนตบท้ายนะเอาอันนี้ก่อนเรื่องของ cross บอลด้วยนะเปิดบอล
サイドを交代します。右のウィングを守るのはバルセロナ。左のウィングを守るのはバイエルンミュンヘン。
cross บอลนะครับบางคนบ่นว่าการ
サイドへ。
cross บอลของฟิลิปคอสติชเดวิดเบคแฮมอะไรพวกนี้รู้สึกท่วงท่ามันกดยากขึ้นนะครับมันจะเปิด pinpoint crossing มันยากขึ้นอะไรงี้นะอันนี้ก็ไปลองสังเกตกันดูนะผมยังไม่ค่อยได้เล่นเปิดโหม่ง gaming เท่าไหร่นะครับ patch ใหม่เนี่ยแต่บางคนบ่นมานะครับว่าจังหวะการเปิดก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่รวบรวมมาให้นะครับเกี่ยวกับสิ่งที่คิดว่าแย่ลงนะครับเกี่ยวกับ gameplay อย่างเดียวนะไม่พูดถึงเรื่องอื่นนะครับผมเสริมให้นะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมเอานิดเดียวนะสรุปเลยนะครับผมเกมนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะใช้ดวง
これがつながります。サラ、このマッチアップどうなる？このマッチアップ面白いですけどね。ゴレツカ。両チームとも慎重なポジションですね。
มากจนเกินไปนะครับดวงหมายถึงอะไรครับสมมุติว่าเราเข้าไปแย่งบอลเนี่ยเราต้องลุ้นอีกนะครับว่าบอลมันจะกระดอนไปทางไหนบอลมันจะกระดอนเข้าทางเราหรือเปล่าทั้งที่เกมฟุตบอลในอดีตนะครับ
そう守備的な入りですね。カゼミーロ。エムバペからのパス。ワンビサカからサラ。
Winning Eleven หรือต่างๆถ้าเกิดเราดักเราเข้าบอลได้ใช่ป่ะเราดักว่าเราจะไปดักบอลได้ปุ๊บบอลมันต้องเป็นของเรา
クリアです。
100% ถูกป่ะเราจิ้มบอลได้เนี่ยบอลต้องเป็นของเรา 100% เมื่อก่อนนี้นะมันก็เล่นง่ายไงแต่ในคอนเซปต์ของ eFootball ดูเหมือนว่ามันจะพึ่งดวงมากเกินไปคุณจิ้มบอลได้ก็จริงเราจิ้มบอลได้ก็จริงเราต้องไปลุ้นอีกว่าบอลจะกระดอนเข้าหาเราหรือเปล่าหรือว่าเราไปจิ้มบอลได้ปุ๊บบอลกลับกลายเป็นไหลไปหาเขาให้เขาวิ่งต่อได้อีกก็มีบางทีเอาก้นเข้าอ่ะแบบขวิดเขาเอี้ยวตัวเข้าป้อแล้วก็ต้องไปลุ้นว่าบอลมันไปไหนวะคือมันใช้ดวงมากเกินไปครับบางทีจ่ายไปปุ๊บเนี่ยบอลแฉลบ
ダイヤ前に行きます。このボールには届きませんでした。
ปุ๊บมึงต้องไปลุ้นอีกว่าบอลจะแฉลบเข้าทางใครนะครับแล้วจังหวะ AI การเคลื่อนที่ต่างๆต้องพึ่งดวงอีกว่า
素早いアプローチです。ケイン。
จะ AI จะฉลาดไหมวะแมตช์นี้
ケインから右サイド。
AI จะดีไหมวะยิงไปต้องไปลุ้นอีกว่าบอลชนเขาเสาชนคานทั้งที่ค่าจบสกอร์เยอะหรือเปล่าอีกผมว่าคอนเซปต์เนี่ยมันใช้มันยืนอยู่บนความสมจริงใช่ปะมันต้องการ
サネ。サネ、勝負か。右サイドへ送って。
ไปแนวสมจริงอันนี้ผมพูดตรงๆนะเหมือนต้องการไปแนวสมจริงให้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ในความสมจริงนั้นเนี่ยมันมีจังหวะความผิดพลาดของนักเตะใช่ป่ะนักเตะจับบอลไม่อยู่นักเตะเลี้ยงบอลจับบอลยาวนักเตะเลี้ยงบอลจับจ่ายบอลไม่ดีนะครับมันก็มีโอกาสคือในชีวิตจริงเนี่ยนักเตะมีโอกาสผิดพลาดปกติเป็นเรื่องปกตินะครับเกมก็เลยเอาคอนเซปต์เนี้ยมาใส่ไว้ในเกมด้วยว่านักเตะในเกมก็ควรมี
ケインからミュラー。ゴレツカへ。さあ、左サイドへ。さあ、ゲレイロ。シュート。よく止めた。さらにいった。ディフェンスの対応がちょっと遅れてしまったのか。フィニッシュまで持っていかれてしまいました。いい位置でフリーでしたからね。ここは決めておきたかったところでしたよね。
โอกาสความผิดพลาดด้วยแต่ผมรู้สึกว่ามันมีมากเกินไปนะครับโอกาสความผิดพลาดเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดมันมีมากเกินไปนักเตะจับบอล
デリフト。ルーベンディアス。
ไม่อยู่โอเค ควรมีเพราะในชีวิตจริงมันก็มีถูกป่ะแต่เหมือนเปอร์เซ็นต์มันเยอะเกินไปอะอะไรที่มันต้องพึ่งดวงอะครับมันมีโอกาสพลาดมากเกินไปบอลกระดอนนู่นนี่นั่นคือคนที่เล่นมาเจอกัน2คนฝีมือเท่าๆกันเนี่ยก็ต้องพึ่งดวงด้วยนะครับอันนี้สิ่งที่ผมอยากบ่น <laughs> อันนี้ไม่ใช่แค่ patch นี้นะครับที่ผ่านมาทั้งหมดเลยตั้งแต่อัปเดตเป็น eFootball เนี่ยคือจังหวะมันสมจริงเกินไปทำให้โอกาสที่เราเล่นแล้วต้องพึ่งดวงเนี่ยก็มีมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าใครเห็นต่างยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมบางทีบางข้อก็เป็นมุมมองของผมเองนะครับผมแล้วก็สิ่งที่พูดไปบางทีอาจจะใช้อารมณ์นิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ลองด้วยตัวเองนะครับผมที่เกมเขาบอกไว้ว่าจะปรับก็คือ heading นะครับเรื่องของการหม่งทำประตูนะฮะเหมือนหม่งดีขึ้นทิศทางบอลดีขึ้นนะครับผมก็ลองไปเล่นดูนะผมยังไม่ได้ลองเปิดโหม่ง gaming เลยส่วนตัวไม่ค่อยได้เปิดโหม่ง gaming อยู่แล้วนะครับผมใครเล่นสายเปิดโหม่ง gaming ทั้งเรื่องของการเปิดจากด้านข้างทั้งเรื่องของการหม่งเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมการยิงไกลการปั่นนะฮะเรื่องอื่นที่ผมยังไม่ได้พูดในคลิปนี้นะฮะก็ลองพูดลองเสริมกันได้นะครับถ้าเกิดพูดอะไรไปแล้วมันรู้สึก เล่นแล้วออกไปในแง่ลบนะครับผมโอ้ทำไมมีข้อเสียเยอะจังเลยไม่อยากเล่นแล้วนะครับมันก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียการเปลี่ยนแปลงมันมีทั้งดีและเสียเสมอครับผมมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองในมุมไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็หวังว่าอะไรที่มันไม่ดีหรือว่ามี feedback กลับไปยังผู้พัฒนาเยอะๆนะครับผมเขาปรับให้เสมอครับเราสังเกตจากที่ผ่านๆมานะมีผู้เล่นส่วนใหญ่คอมเมนต์ feedback อะไรกลับไปอยากจะให้ปรับแบบนู้นอยากจะให้ปรับแบบนี้ครับผมไม่ต้องรอนานเดี๋ยวเขาก็ปรับถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีจริงๆนะครับผมส่วนใหญ่ร้องขอกันไปจริงๆนะครับเดี๋ยวเขาก็ปรับให้นะครับปรับให้ตามเสียงส่วนใหญ่แต่บางทีปรับไปแล้วอาจจะไม่ถูกใจเราบ้างนะครับ <laughs> ก็ครั้งต่อๆไปก็อยากจะให้ปรับและถูกใจพวกเรามากขึ้นนะครับโอเคครับนี่เป็นแค่ในมุมมองที่อาจจะยังไม่ครบนะครับผมใครมีอะไรเสริมเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ยาวหรือเปล่านะครับยังพูดไม่หมดนะจริงๆจะให้พูดทั้งคืนก็ได้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never.